สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ผมอยู่กับนักเรียนคนล่าสุดนะครับของ Modify Watch นะครับชื่อน้องอาร์ตนะครับ ก็ น้องอาร์ตเนี่ยคือเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับเพื่อที่จะมาเรียนซ่อมนาฬิกากับทางModify Watch นะครับซึ่ง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องอาร์ตกันนะครับว่า ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาเรียนซ่อมนาฬิกา ครับ
ครับก็ ชื่ออาร์ตนะครับมาจาก จังหวัดสกลนครครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ ทำอาชีพค้าขายครับแล้วคุณพ่อก็ซ่อมนาฬิกาด้วยครับ
อืม เห็นว่าทางคุณพ่อเนี่ยคือ
ก็เลย
ประกอบอาชีพซ่อมนาฬิกาด้วย
ใช่ครับ
คือเป็นทำเป็นร้านเลยไหมครับ เป็นร้านเลย
ครับก็ ครับ
อ๋อก็เลยอยากให้ลูกลองสนใจทางด้านนี้ดูใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแล้วถามนิดนึงแล้ว หลังจากที่เราได้มาเรียนกันแล้วจบละคอร์สแรกรู้สึกยังไงบ้างครับในเรื่องของศาสตร์ของเรื่องการซ่อมนาฬิกา
ครับผมก็ คิดว่าตัวเองตอนแรกเราก็แบบเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนสายได้เนาะอยู่บ้าน
อ่า
<laughs> แต่ทีนี้มาเรียนแล้วก็ตอนนี้ก็ สามารถถอดรื้อประกอบเครื่องคอร์สเครื่อง automatic ก็ได้ครับตอนนี้ก็สามารถถอดออกมาล้างแล้วก็
ครับ
เช็ค ชิ้นส่วนที่มันเสียหายนะครับ
อืม
ก็ ต้องลองกลับไปลองดูครับ
อ่าครับ
<laughs> ต้องลอง
จริงจริงๆก็ได้มีคุยกับอาจารย์ที่ฝึกสอนโดยตรงอะนะครับก็ได้ feedback มาเหมือนกันว่าน้องอาร์ตทำเรียนรู้ค่อนข้างไวนะครับก็ถือว่าอยู่ในวัยที่แบบว่าเรียนรู้เรื่องพวกเนี้ย ได้ดีเพราะว่าสายตาก็ยังดีมือก็ไม่ได้สั่นนะครับ ซึ่ง เห็นอาจารย์ฝึกสอนก็ให้คอมเมนต์มาว่า ตอนเนี้ยองค์ความรู้ที่เราได้จากการมาเรียนเนี่ย โอเคแล้ว ถัดจากนี้ไปก็คือเรื่องของการฝึก เขาเรียกอะไรฝึกสนามจริงแล้ว
ให้มีความชำนาญ
อ่าครับผม แล้วชอบหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการมาเรียนที่นี่อะครับ
<laughs> ครับ ก็ ผมคิดว่าผม ตัดสินใจถูกนะ <laughs> เพราะว่า
ครับ
แบบอยู่บ้านพ่อก็ซ่อมก็พอได้แต่ว่าผมก็อยู่บ้านนานๆมันก็ยังไม่ได้แต่ถ้าเกิดยอมมา4 วันคือจบเลยไงผมก็ได้ <laughs> ได้จริงๆเพราะว่าอยู่บ้านก็ผมก็อยู่มานานหลายปีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยัง
อืม ได้จริงๆนะ อ่ารู้สึกว่าได้จริงๆอ่ะ
แต่อันนี้สามารถถอดแบบทุกชิ้นแล้วก็
ได้ชิ้น แล้วมันก็เป็นภาพความภาคภูมิใจเนาะจริงๆแล้วเราเน้นเรื่องของการเรียนปฏิบัติอยู่แล้วมันจะมี practice ให้กับนักเรียนที่มาเรียน สำหรับการถอดประกอบเครื่องแต่ละแบบตั้งแต่เริ่มกันตั้งแต่ควอตนะครับก็มีถอดควอตถอดประกอบแล้วก็ถอดประกอบ auto นะครับวันนี้เป็นวันที่5แล้วนะครับเราก็มี พาน้องอาร์ตเนี่ยไปแนะนำศูนย์อะไหล่นะครับในเมืองไทยชั้นนำนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องการต่อยอดการสั่งซื้อ นะครับจริงๆพอเราแนะนำศูนย์ให้กับน้องอาร์ตแล้วเนี่ย คือต่อให้อยู่ต่างจังหวัดเขาก็สามารถที่จะส่งทางไปรษณีย์หรือเคอรี่ได้นะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนจบกับเราแล้วจบนะครับเรามีกลุ่มไลน์นะครับก็จะดึงน้องอาร์ตเข้ากลุ่ม ที่เป็นกลุ่มลูกศิษย์ใครมีคำถามหรือ list รายการมาเนี่ยก็สามารถ consult ได้ตลอดเลยนะครับรวมถึง การช่วยแนะนำนะครับวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าปัญหาที่เราไปเจอเวลาเรารับงาน consult ได้ตลอดนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดเจอเครื่องยากๆเนี่ยก็สามารถส่งมาให้ที่ทางสถาบัน ทำการซ่อมแล้วก็ ทางลูกศิษย์เราก็ไปบวกราคาต่อแบบนี้ก็ได้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่มาเรียนมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะฝากคำถามไปถึงคนที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังตัดสินใจมาเรียน ให้น้องอาร์ตช่วย บอกเขาหน่อยว่ามาเรียนที่นี่แล้ว feeling มันจะประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ
ครับก็มาเรียนที่นี่ก็ สามารถทำได้จริงครับเพราะว่า ก็ส่วนมากก็จะเป็นเรียนปฏิบัติเนาะ
อืม
แล้วก็ ดูชิ้นส่วนอะไรที่อาการเสียต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ครับ
อืม โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องอาร์ตมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขอมอบในส่วนของประกาศนะครับวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ